วันนี้ณห้องสนฉัตรกระทรวงยุติธรรมเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร พลอากาศเอกสมคิดสุขบาง กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ในฐานะรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เป็นประธานในพิธีมอบทุนเพื่อเสริมสร้างคนต้นแบบ ภายใต้โครงการกำลังใจในพระดำริประจำปี 2568 ให้แก่เรือนจำและสำนักงานคุมประพฤติจำนวน 34 แห่ง รวม 850,000 บาท ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา มีพระดำริให้จัดตั้งกองทุนกำลังใจในพระดำริขึ้น เพื่อพระราชทานความช่วยเหลือผู้ต้องขัง ภายหลังที่รับการปล่อยตัว และมีพระดำรัสให้กองทุนกำลังใจในพระดำริจัดสรรเงินทุนพระราชทาน เพื่อสนับสนุนการประกอบอาชีพแก่ผู้ต้องขัง ด้วยมีพระประสงค์ในการพระราชทานความช่วยเหลือ และพระราชทานกำลังใจแก่ผู้พ้นโทษ ได้มีทุนตั้งต้นในการประกอบอาชีพ เป็นการสร้างโอกาสในการเปลี่ยนแปลงตนเองให้เป็นคนดีของสังคม และยังสามารถเป็นคนต้นแบบให้แก่ผู้ต้องโทษอยู่ ให้เห็นเป็นแบบอย่าง และมีความหวังที่จะสามารถประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ เพื่อเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้เช่นกัน ซึ่งตั้งแต่ปี 2564 ถึงปี 2568 กองทุนกำลังใจในพระดำริได้จัดสรรเงินทุนพระราชทาน เพื่อเสริมสร้างคนต้นแบบ ภายใต้โครงการกำลังใจในพระดำริ รวมจำนวน 3,680,000 บาท ปัจจุบันมีคนต้นแบบกว่า 300 คน